ครับ <coughs> ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ ทุกเช้าวันพุธเช้าวันเสาร์นะครับกลับมาพบกันนะครับช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปด นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้ท่านพลาดนะครับในการเข้ามารับชมนะครับ พระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับใน อี พี สองร้อย บาททุกองค์นะครับราคาสองร้อยบาททุกองค์นะครับ สามองค์ห้าร้อยบาทนะครับเหมือนเดิมนะครับสามองค์ห้าร้อยบาทนะครับสนใจก็โทรมาได้ไลน์มาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีนะครับ พระมาให้ท่านได้เช่าบูชากันนะครับ ไม่มากนะครับวันนี้ไม่มากนะครับวันพุธนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองศูนย์แปดแล้วนะครับที่เรามาพบกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับมาพบกับ พิเศษก่อน อี พี นะครับแจ้งราคาให้ท่านทราบนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับนะครับในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับทรงนั่งบัลลังก์นะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะครับตามรูปตามภาพเลยนะครับมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะฮะมีบิ่นบ้างนะครับเป็นปูนอาบทองแดงนะครับสวยๆเลยนะครับ เป็นรุ่น บารมีปกเกล้านะครับนะฮะนะครับสำหรับ รอห้านะครับองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับสนใจก็ปิดกันมาได้นะครับสวยๆเลยนะครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับพิเศษก่อนพีชิ้นที่หนึ่งนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ สนใจก็ปิดกันมาได้นะครับ มีตำหนินิดหน่อยนะครับนะครับมีบิ่นบ้างนะครับเป็นปูนปั้นนะครับเป็นปูนนะครับอาบทองแดงนะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ชิ้นที่สองก็จะเป็น หยกนะครับ สิบสองนักษัตรนะครับ นะครับก็ยังอยู่นะครับสิบสององค์นะครับ สิบสององค์เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ครบทุกฤดูนะครับ ไอ้โทษทีครบทุกปีนะครับนะครับวอกละกาจอกุลชวดฉลูนะครับครบเลยนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ สำหรับ หยกสิบสองนักษัตรนะครับสิบสององค์นะครับ เก้าร้อยบาทนะครับสนใจก็ปิดเข้ามานะครับ ต่อไป แถวที่ หนึ่งเลยนะครับแถวหนึ่งแถวที่หนึ่งมีอยู่สามเส้นนะครับ เป็นสร้อยนะครับเป็นสร้อย หยกนะครับเป็นสร้อยหยก เป็นสร้อยหยกนะครับเป็นสร้อยหยก นะครับ เป็นสร้อยหยกนะครับ เป็นสร้อยหยกนะครับหยกหลายสีนะครับแล้วก็มีพวก อันนี้จะเป็นกะลาตาเดียวนะครับแล้วก็จะมีเม็ด เม็ดหินหินสวยๆนะครับนะครับ สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับแถวที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่งนะครับเป็นหยกนะครับ นะครับ นะครับ เป็นลูกปัดนะครับ สวยๆเลยนะครับ แถวที่หนึ่งชิ้นที่สองเช่นกันนะครับ นะครับ เป็นหยกนะครับ อันนี้เป็นไม้หอมนะฮะเป็นไม้หอม มีตะกรุดนะครับมีไม้หอมนะครับ สวยๆนะครับสามร้อยบาทนะครับ พิเศษก่อน อี พี นะครับแถวที่หนึ่งเส้นที่สอง เช่นกันนะครับแถวที่หนึ่งเส้นที่สามนะครับวันนี้ มีมาน้อยนะครับ เป็น ประคำนะครับ มี กะลานะครับมี เขาเรียกอะไร <laughs> ก้าน ก้านผักบุ้งก็ได้บางคนก็เรียกก้านผักบุ้งบางคนก็จะเรียกว่าข้อข้อไผ่นะครับนะครับ นะครับ มีอยู่สามเส้นนะครับแถวที่หนึ่งนะครับต่อไปแถวที่สองนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ พิเศษก่อนอีพีแถวที่สอง สองร้อยห้าสิบบาท นะครับสวยๆเลยนะครับ เป็นสร้อยคอนะครับสมเด็จโตนะครับ นะครับ เป็นลงยาประดับอัญมณีนะครับสองร้อยห้าสิบบาทแถวที่สองเส้นที่หนึ่ง แถวที่สองเส้นที่สองเช่นกันนะครับเป็นลงยาสวยๆเลยนะครับ เป็นลงยาสวยๆนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับนะครับหลังก็สมเด็จโตนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเส้นที่สอง แถวที่สองเส้นที่สองนะครับ ต่อไปแถวที่สองเส้นที่สามเป็นลงยาสวยๆอีกเส้นหนึ่งนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับถูกมากนะครับ นะครับเป็นลงยาสวยๆเลย นะครับหลังก็เป็นสมเด็จโตนะครับ นะครับหลังเป็นสมเด็จโตนะครับ นะครับสวยๆเลยครับเส้นที่สามนะครับแถวที่สองเส้นที่สาม ต่อไปแถวที่สองเส้นที่สี่ลงยาสวยๆอีกเส้นนะฮะ นะครับลงยาสวยๆเลยนะครับ นะครับลงยาสวยๆเลยนะครับแถวที่สองเส้นที่สี่ หลังก็สมเด็จโตนะครับ ต่อไปแถวที่สองเส้นที่ห้านะครับ นะครับ เป็นสร้อยนะครับสร้อยนะครับ ลงยาสวยๆนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นะครับ ต่อไปก็ใน อี พี สองร้อยบาททุกองค์แล้วนะครับสองร้อยบาททุกองค์แล้วนะครับใน อี พี สองร้อยบาททุกองค์สามองค์ห้าร้อยบาทเช่นเดิมนะครับ สามองค์ห้าร้อยบาทเช่นเดิมนะครับ มาพบกับแถวที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งนะครับ เหลืออยู่สองพิมพ์แล้วนะครับเป็นพระแก้วนะครับพิมพ์พระแก้วนะครับลงชาติปิดทอง นะครับหลังมีตะกรุดนะครับ นะครับหลังมีตะกรุด แถวที่หนึ่งองค์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ ยอดขุนพลนะครับลงชาติปิดทอง หลังตะกรุดเช่นกันนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สามนะครับเป็นปกโพนะครับปกโพ นะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับปกโพนะครับ แถวที่หนึ่งองค์ที่สาม แถวที่หนึ่งองค์ที่สี่ก็เป็นปกโพเช่นกันนะครับ สวยๆนะครับ แม่เหล็กดูติดนะครับมีผงตะไบทองนะครับสำหรับองค์นี้นะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สาม แถวที่หนึ่งเอ๊ะองค์ที่สี่นะครับโทษทีนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่แถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับ เป็นสมเด็จ เนื้อเบญจรงค์นะครับมีหูมีตามีหน้ามีตานะครับมีผงตะไบทองนะครับ เนื้อเบญจรงค์นะครับสวยๆเลยนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่ห้านะครับ แถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จสองหน้านะครับ เป็นสมเด็จสองหน้า สะท้อนแสงนะครับนะครับเรืองแสงในที่มืดนะครับสมเด็จเรืองแสงนะครับสมเด็จสองหน้านะครับเรืองแสงในที่มืดนะครับแถวที่สององค์ที่หนึ่ง นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่สององค์ที่หนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะมีหมุดด้วยนะครับมีหมุดนะครับ แถวที่สององค์ที่สองเป็นเรืองแสงอีกองค์นะครับเป็นสมเด็จโตนะครับ นั่งอยู่บนฐานสิงห์นะครับ นะครับแถวที่สององค์ที่สองนะครับ แถวที่สององค์ที่สามเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเก่าๆเลยนะครับ แห้งๆเลยนะฮะนะครับ แถวที่สององค์ที่สามนะครับแถวที่สององค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จเข่าบวงนะครับนะครับนะครับ สมเด็จเข่าบ่วงนะครับได้มาใหม่นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ เกียรติชัยโยเข่าบ่วงนะครับแถวที่หนึ่งองค์ที่สี่เออแถวที่สององค์ที่สี่นะครับตัวทีแถวที่สองที่สี่ แถวที่สององค์ที่ห้านะครับ เก้าชั้นนะครับเกศชัยโยเก้าชั้นนะครับ นะครับเกศชัยโยเก้าชั้นนะครับแถวที่สององค์ที่ห้านะครับ แถวที่สามองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นเกศชัยโยนะครับเช่นกันนะครับเจ็ดชั้นนะครับ เกศชัยโยเจ็ดชั้นนะครับ แถวที่สามองค์ที่หนึ่ง นะครับเม็ดมวลสารนะครับ นะครับแถวที่สามองค์ที่หนึ่งแถวที่สามองค์ที่สองนะครับมีสององค์ด้วยกันนะครับ เกศชัยโย อันนี้หกชั้นนะครับเกศชัยโยหกชั้นนะครับ แถวที่สามองค์ที่สามเป็นสมเด็จนะฮะเนื้อแกร่งๆนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์พระพิมพ์พระประธานนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับหลังเป็น พญาครุฑนะครับครุฑครุฑ นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับองค์ละสองร้อยบาท สามองค์ห้าร้อยบาทนะครับสามองค์ห้าร้อยบาทนะครับ แถวที่สามองค์ที่สี่นะครับเป็นเคลือบนะครับ เป็นเคลือบนะครับ เป็นมังกรเคลือบนะครับ เป็นมังกรเคลือบนะครับมังกรเคลือบนะครับ ออกโทนสีส้มๆนะครับนะครับแถวที่สามองค์ที่ สี่นะครับ แถวที่สามองค์ที่ห้านะครับเป็นมังกรเคลือบอีก ตัวนึงนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับ ออกโทนสีเขียวนะครับ ช่องทางการติดต่อก็แจ้งให้ท่านทราบแล้วนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปดนะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปด แปดนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นะครับ แถวที่สามองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่สี่องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นเปียกทองนะครับ ปู่ทวดนะครับปู่ทวดเปียกทองสวยๆเลยนะครับ นะครับสนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองศูนย์แปดแล้วนะครับสองร้อยแปดแล้วนะครับที่เราพบกันนะครับทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับ เวลาก็ใกล้ๆตีห้านะครับพบกัน แถวที่สี่องค์ที่สองนะครับ เป็นสมเด็จโตนั่งสามบาทนะครับเปียกทองสมเด็จโตนั่งสามบาทนะครับ นะครับหลังก็เป็นตา รอสี่นะครับ หลังเป็นตารอสี่ นะครับ แถวที่สี่องค์ที่สามนะครับ เป็นสมเด็จ เกศชัยโยนะครับนะครับเปียกทองเกศชัยโย เจ็ดชั้นนะครับ สองหน้านะครับ เกศชัยโยเจ็ดชั้นสองหน้านะครับ ประทานโทษครับผม แถวที่สี่องค์ที่สี่นะครับ เป็นสมเด็จพายคู่นะครับเปียกทองนะครับหลังตารอห้านะครับหลังเหรียญรอห้านะครับ แถวที่ สี่องค์ที่ห้านะครับเป็นสมเด็จเปียกทองเช่นกันนะครับ หลัง เป็นครุฑนะครับหลังครุฑนะครับ องค์ละสองร้อยบาทสามองค์ห้าร้อยเช่นเดิมนะครับ แถวที่ ห้าองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อหอมนะครับองค์นี้เนื้อหอม นะครับเป็นสมเด็จเนื้อหอมเลยนะครับเป็นไกเซอร์เนื้อหอมนะครับ มีเม็ดพระธาตุมีหมุดนะครับ สวยๆเลยนะครับ หลังก็จะมีพัดยศนะครับนะครับ เป็นไกเซอร์นะครับ ไกเซอร์สวยๆเลยนะครับเนื้อหอมนะครับเป็นเนื้อหอม สนใจก็ปิดขึ้นมาได้นะครับ สมเด็จเนื้อหอมนะครับไกเซอร์นะครับแถวที่ห้าองค์ที่หนึ่ง แถวที่ห้าองค์ที่สองเป็นสมเด็จเหล็กไหลนะครับปกโพเหล็กไหลสีทองนะครับ เป็นปกโพเหล็กไหลสีทองแม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับแถวที่ห้าองค์ที่สอง แถวที่ห้าองค์ที่สามนะครับ เป็นเหล็กไหลเงินยวงนะครับเหล็กไหลเงินยวงนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับเหล็กไหลเงินยวง แถวที่ห้าองค์สี่นะครับเป็นเงินนะฮะ เป็นเหรียญเงินจีนนะครับ นะครับหลังเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แถวที่ห้าองค์ที่สี่นะครับ แถวที่ห้าองค์ที่ห้าก็จะเป็นกวนอิมอีกเช่นกันนะครับ อีกพิมพ์นะครับเป็นเหรียญเงินนะครับเหรียญเงิน สองร้อยบาทเท่านั้นนะครับหลังเป็นมังกรนะครับหลังเป็นมังกร แถวที่ห้าองค์ที่ห้านะครับต่อไปแถวที่หกนะครับหกองค์ที่หนึ่ง เป็นหยกนะครับสองร้อยบาทนะครับหยก เป็นช้างนะครับ นะครับหยกช้างสีออกเขียวๆนะครับหยกเขียว แถวที่หกองค์ที่หนึ่ง แถวที่หกองค์ที่สองนะครับเช่นกันนะครับเป็นหยก นะครับ สวยๆเลยนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นสามองค์ ห้าร้อยนะครับชิ้นที่สองนะครับแถวที่หก ชิ้นที่สอง แถวที่หกชิ้นที่สามนะครับเป็นหยกเหมือนกันนะครับหยกเขียวนะครับสวยๆเลยนะครับหนาๆเลย นะครับ น่าสะสมนะครับนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับสามชิ้นห้าร้อยนะครับ แถวที่หกชิ้นที่สี่นะครับเช่นกันนะครับออกหยกเป็นหยกเหลืองนะครับออกหยกสีเหลือง นะครับเป็นวายุภักษ์นะครับน่าจะเป็นนกวายุภักษ์ นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่หกนะครับ ชิ้นที่สี่แถวที่หกชิ้นที่ห้านะครับเป็นประคำปูบุญนะครับ ผงยาจินดามณีนะครับเป็นประคำข้อมือนะครับเป็นประคำข้อมือสองร้อยบาทนะครับ ประคำผงยาจินดามณีนะครับ นะครับแถวที่หกชิ้นที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดชิ้นที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญ นเรศวรย่ำศึกนะครับ วัดนเรศวรย่ำศึกนะครับ หลังก็จะเป็นหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลนะครับนะครับหลวงพ่อโตวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีนะครับ เหรียญนะครับนเรศวรหย่าศึกเอ้ยย่ำศึกนะครับโทษทีนเรศวรย่ำศึกนะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้ครับแถวที่เจ็ด องค์ที่หนึ่งนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่สองนะครับ เป็นเหรียญนะครับในหลวงลูกเสือชาวบ้านนะครับเนื้ออัมปาก้านะครับสวยๆเลยนะครับแท้ ดูง่ายนะครับ วัดบวรนิเวศนะฮะปลุกเสกที่วัดบวรนิเวศนะครับเหรียญอัมปาก้าวัดบวรนิเวศนะครับ เหรียญพระราชทานนะครับ เหรียญพระราชทานนะครับลูกเสือชาวบ้านนะครับนะครับ หายากนะครับนะครับหายากมากนะครับเหรียญในหลวงนะครับ ลูกเสือชาวบ้านนะครับ เนื้ออัมปาก้านะครับ วัดบวรนิเวศปลุกเสกนะครับ แถวที่ เจ็ดนะครับ องค์ที่สามนะครับ เป็นเหรียญในหลวงรอห้าเอ่อรอเก้านะครับประทับนั่งบัลลังก์นะครับ นะครับ ประทับนั่งบัลลังก์นะครับสองห้าสามเก้านะครับ บล็อกกระบี่ยาวนะครับบล็อกกระบี่ยาวนะครับเหรียญในหลวงรอเก้านะครับ ต่อไปแถวที่เจ็ดองค์ที่สี่นะครับ เป็นไพรีพินาศนะครับ วัดบวรนิเวศนะครับสวยๆเลยนะครับ ไพรีพินาศนะครับวัดบวรนะครับ แถวที่เจ็ดองค์ที่ห้าเช่นกันนะครับ เป็นกิ่งไพรีพินาศนะครับ สองห้าสามศูนย์นะครับองค์นี้นะครับปีสามศูนย์นะครับ วัดบวรนะครับไพรีพินาศนะครับ วัดบวรปีสามศูนย์นะครับกริ่งนะครับแถวที่เจ็ดองค์ที่ห้านะครับ แถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นกริ่งหน้าจีนนะครับวัดสุทัศน์นะครับกริ่งดังนะครับ เป็นกิ่งหน้าจีนวัดสุทัศน์นะครับ ด้านหลังนะครับสอทอนะครับวัดสุทัศน์นะครับ ครับ สนใจปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่แปดองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นกริ่งหน้าจีนวัดสุทัศน์นะครับ แถวที่แปดองค์ที่สองนะครับ เป็นกริ่งอาจารย์ฟั่นนะครับอาจารย์ฟั่น อาจารย์โลนะครับด้านหลังนะครับ อาจารย์ฟั่นนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับกริ่งอาจารย์ฟั่นนะครับแถวที่แปดองค์ที่สอง แถวที่แปดองค์ที่สามนะครับ นะครับ เป็นพระกริ่งนะครับหลวงพ่อ พุทธมงคลนิมิตนะครับวัดประชุมราชปทุมธานี นะครับ สวยๆเลยนะครับ วัดประชุมราชนะครับ แถวที่แปดองค์ที่สามนะครับ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่สี่นะครับ เป็นพระเศียรพรหมสี่หน้านะครับ สภาพสวยเดิมๆเลยนะครับ นะครับ แถวที่แปดองค์ที่สี่นะครับเป็นพระเศียรพระพรหมสี่หน้านะครับ ต่อไปแถวที่แปดองค์ที่ห้านะครับ เป็นกุมารกวักหลวงพ่อจ้อยนะครับวัดศรีอุทุมพรนะครับ รุ่นกวักเงินกวักทองนะครับนะครับ ปีสามสามนะครับสองห้าสามสามนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับนะครับกุมารกวักนะครับหลวงพ่อจ้อยนะครับวัดศรีอุทุมพรนะครับรุ่นกวักเงินกวักทอง นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่ แปดองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นยอดธงนะครับ เป็นยอดธงปางเปิดโลกนะครับกุวัด มเหยงนะครับ เก่าๆเลยนะครับ นะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับพระยอดธงปางเปิดโลกกรุวัดมเหยงนะครับ แถวที่เก้าองค์ที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่เก้าองค์ที่สองนะครับ เป็นพระบุนะฮะเป็นพระปาง ห้ามสมุทรนะครับนะครับ สวยๆเลยนะครับ หลวงพ่อเคืองนะครับหลวงพ่อเคือง นะครับหลวงพ่อเคืองวัดดงตะขบนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับมียันนะครับ หลวงพ่อเคืองวัดดงตะขบนะครับ แถวที่ เก้า องค์ที่สามนะครับ เป็นสังกัจจายนะครับกุวัดขวางนะครับเป็นสังกัจจายกุวัดขวาง นะครับสังกัจจายกุวัดขวางนะครับ หลวงพ่อเงินกุวัดขวางนะครับแถวที่เก้าองค์ที่สาม แถวที่เก้าองค์ที่สี่นะครับ เป็น พระศิวลีนะครับหลวงพ่อบุญส่งนะครับ วัดกระโจมสิงห์บุรีนะครับ พระอุปคุตนะครับสวยๆเลยครับเก่าๆเลยนะครับหลวงพ่อบุญส่งนะครับวัดดง เอ่อวัดกระโจมนะครับสิงห์บุรีนะครับ สุดท้ายใน อี พี นะครับสองร้อยบาทนะครับสามองค์ห้าร้อยนะครับเป็นพระสังกัจจายอีกองค์สวยๆนะครับ เนื้อหามวลสารแน่นๆเลยนะครับ นะครับเนื้อหามวลสารแน่นๆเลยนะครับ น่าเก็บสะสมเลยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ เป็นพระสังกัจจายไม่ทราบที่นะครับแต่ว่าเนื้อนี่เก่ามากนะครับ เนื้อเหมือนสมเด็จเลยนะครับ นะครับ มีเม็ดมวลสารมี ผงนะครับสวยๆเลยนะครับแถวที่เก้าองค์ที่ห้านะครับ ต่อไปก็พิเศษหลัง อี พี นะครับพิเศษหลัง อี พี นะครับ พิเศษหลัง อี พี ก็ ปู่ทวดนะครับปู่ทวด นะครับปู่ทวด หน้าตักสามนิ้วนะครับปู่ทวดหน้าตักสามนิ้วนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปู่ทวด นะครับสวยๆนะครับสองร้อยห้าสิบบาท ชิ้นที่สองนะครับ เป็นพระบูชาในราชการนะครับปางลำพึงนะครับปางลำพึงนะครับ นะครับปางลำพึงนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพิเศษเลยนะครับ ก้นก็ อุดดินไทยนะครับนะครับอุดดินไทยนะครับเป็นพระประจำวันศุกร์นะครับ พระประจำวันศุกร์ความสูงเก้านิ้วนะครับสูงเก้านิ้วนะครับ สูงสูงเก้านิ้วครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับปิดเข้ามาได้นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพิเศษก่อน อี พี แถวที่ มีอยู่แถวเดียวนะครับนะครับเป็นกำไลนะครับแถวที่หนึ่ง เป็นกำไลประดับอัญมณีสวยๆนะครับสองร้อยห้าสิบบาทด้านในก็มีสมเด็จโตนะครับ มีสมเด็จโตนะครับ แถวที่หนึ่งชิ้นที่หนึ่งนะครับเป็นกำไลประดับอัญมณีสวยๆนะครับ แถวที่หนึ่งชิ้นที่สองเช่นกันนะครับเป็นกำไลนะครับ นะครับเปิดได้นะครับเป็นกำไลเปิดนะครับ นะครับเป็นกำไลที่เปิดได้นะครับนะครับเปิดได้นะครับ อ่าได้นะครับประดับอัญมณีสีแดงนะครับสำหรับวงนี้นะครับกำไลนะครับไม่มีขาดทุนนะครับนะครับ นะครับ แถวที่หนึ่งชิ้นที่สามนะครับ เป็นหยกชมพูนะครับสองร้อยห้าสิบบาทหยกชมพูสมเด็จม้วนนะครับนะครับหยกชมพูสมเด็จม้วนนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ แถวที่หนึ่งนะครับชิ้นที่สี่นะครับเป็นหยกเขียวนะครับ หยกเขียวนะครับตัว สมเด็จม้วนนะครับก็มี ประดับด้วยอัญมณีนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับชิ้นที่สี่ชิ้นที่ห้าก็หยกเขียวเช่นกันนะครับ นะครับ สมเด็จม้วนก็ประดับอัญมณีสวยๆเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สุดท้ายสำหรับ อี พี นี้แล้วนะครับพิเศษสำหรับท่านนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับเป็นแหวนนะครับ แหวนสวยๆเลยนะครับ แหวนนะครับออกเขียวอมดำเลยนะครับนะครับ มีสมเด็จโตนะครับมีสมเด็จโตนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพิเศษ หลัง อี พี ชิ้นที่หกนะครับชิ้นที่หกชิ้นสุดท้ายแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สองศูนย์แปด แล้วนะครับ อี พี ที่สองศูนย์แปด แล้วที่เรามาพบกันนะครับทุกเช้าวันพุธกับเช้าวันเสาร์นะครับ สนใจก็โทรมาได้ไลน์มาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ